หัวหินจัดกิจกรรมงานวันดินโลกน้อมรำลึกรัชกาลที่ 9 ค่ะ วันที่ 18 ธันวาคม 2568 ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านตะเกียบ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายประสูติ หอมบันเทิง นายอำเภอหัวหิน เป็นประธานเปิดกิจกรรมงานวันดินโลกและเศรษฐกิจพอเพียงระดับชุมชน ประจำปี 2568 มีนางสาวไพลิน กองพัน รองนายกเทศมนตรีนครหัวหิน นายมนกิจ มาระเพน ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านตะเกียบ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน และชาวชุมชนต่างๆ เข้าร่วมงานจำนวนมาก นายประสูติ หอมบันเทิงกล่าวว่า งานวันดินโลกและเศรษฐกิจพอเพียงระดับชุมชน เป็นกิจกรรมสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับทรัพยากรดิน ซึ่งเป็นฐานรากของการเกษตร อาหาร และระบบนิเวศที่ยั่งยืน โดยได้รับความร่วมมืออย่างเข้มแข็งของทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และโรงเรียน ร่วมกันจัดนิทรรศการฐานเรียนรู้และการสาธิตต่างๆ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการอนุรักษ์ดิน เกษตรอินทรีย์ และการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เปิดโอกาสให้เด็ก เยาวชน และคนในชุมชน สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาต่อยอด เพื่อสร้างครอบครัวและชุมชนที่เข้มแข็งมั่นคงและยั่งยืนต่อไป นางสาวไพลิน กองพันกล่าวว่าวันดินโลกจัดขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักรู้ทั่วโลก เกี่ยวกับความสำคัญของทรัพยากรดิน ซึ่งสอดคล้องกับมติขององค์การสหประชาชาติ และตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพ 5 ธันวาคม ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ที่ทรงมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาที่ดินในประเทศมาเป็นเวลานาน วันดินโลกจึงทำหน้าที่เป็นเวทีโลกในการเน้นย้ำถึงบทบาทที่สำคัญของดินในการดำรงชีวิตบนโลก โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ความรู้แก่บุคคล องค์กร เกี่ยวกับความจำเป็นในการป้องกันและจัดการทรัพยากรดินสำหรับคนรุ่นอนาคต กิจกรรมนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของดิน โดยส่งเสริมแนวปฏิบัติและนโยบายที่ยั่งยืน ตลอดจนเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระบิดาแห่งการอนุรักษ์ดินไทย และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน